สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ชาว วัน วาย วัน Channel นะครับผมวันนี้ก็ นำพระเครื่องมาให้ ทุกท่านได้ชมกันอีกเหมือนเคย ที่เห็นในมือนี้นะครับผมเป็น พระสมเด็จหลวงพ่อแพร แห่งวัด พิกุลทอง ตัวเจ้าของช่องนะครับผมชอบสะสม พระของหลวงพ่อแพรมากเพราะว่ารู้สึก ศรัทธาในตัวท่านนะครับ ก็จะมีหลวงพ่อแพรอยู่หลายยุคหลายสมัย ที่เห็นอยู่ในมือนี้เป็น สมเด็จกระไหลทอง นะครับผม ความจริงแต่เดิมเนี่ยใส่กรอบพลาสติกไว้ แต่ว่าอยากศึกษาก็เลยแกะกรอบพลาสติก ออกเพื่อมาศึกษาดูนะครับผม ด้านหน้าเป็นพิมพ์สมเด็จ สามชั้นนะครับผม อยู่ในซุ้มนะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง นี่นะครับผม สีทองอร่ามสวยงามเลย ด้านข้างนะครับ นี่นะครับผม อันนี้ให้ดูศึกษากันนะครับด้านข้าง ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับผม จะเขียนว่าซินเอีย ยูอี ซินนี้หัวใช้นะครับผมน่าจะเป็น เหรียญที่ทำแจก ชาวจีนเพราะว่าชาวจีนชอบ หลวงพ่อแพรมากนะครับผมเป็นเหรียญ แพรเก้าสิบปีนะครับผมเนื้อ กระไหลทอง องค์นี้สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม ความสวยงามเนี่ยประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับ ของเนื้อเหรียญ ด้านหลังก็จะมียันหลวงพ่อนะครับผม แล้วก็มีรูปหลวงพ่ออยู่ เขียนว่าแพรเก้าสิบปี เดี๋ยวดูตัวยันกันดีกว่า นี่นะครับยันหลวงพ่อนะครับ คมๆเลยนะครับ นี่เป็นหน้าหลวงพ่อนะครับ เก้าสิบปี สีทองนะครับ ด้านหน้านะครับ ทองแท้อารามสวยงามนะครับ ด้านบนครับ จะมีรอยปิ้นตรงนี้นิดนึงเนี่ย เห็นไหมตรงเนี้ย ตรงมุมนะครับ จะอยู่ตรงจุดเนี้ย นี่นะครับ นะครับผม ส่วนด้านล่างนะครับก็เหมือนกัน เป็นพระสมเด็จของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ หยิบมาส่องให้ชื่นชมกันนะครับเป็นเหรียญ เนื้อกระไหลทองที่มีความสวยงามเป็นอย่างมากอีกหนึ่งองค์เลยก็ว่าได้นะครับ หยิบมาให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ชาว วัน วาย วัน Channel ได้ส่องกันให้หายคิดถึง ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ยังติดตามให้กำลังใจ เดี๋ยวเราจะไปฉลอง สามหมื่น ซับด้วยกันนะครับใกล้ถึงแล้ว นะครับขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันนะครับผมวันนี้กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีทุกท่านและก็ที่อยู่ด้วยกันตลอดคลิปนี้กับเหรียญ พระสมเด็จกระไหลทองหลวงพ่อแพรเก้าสิบปีวันนี้ขอ ขอบคุณครับผม